โอ้
อย่าคิดจะกิน อันนั้นของมะขามอันที่สอง
อะไร ไหน
ไปให้มะขาม
สองไม้เลยนะ
อืมไม่ออก
บ่
เออบางอ่างอยู่
โอกินไหมล่ะ
กินไม้หนึ่ง
เอาไม้ไหน
นี่อะไรอ่ะ
อะไรไม่รู้ไหมอันนี้ไม้ไหนเอาไม้ไหน
มะละกอสุก เต็มต้นอ่ะ เออ สการ ทำงาน
โทรตามติด้วย
ยัง โอ้ไม่เย็นนี่ฮะ เย็นมากเลย ขาย ขาย
มีอะไรไหม
ขาย
อ๋อ <laughs> tự đạo mà thì
ขาย เอามาให้ขายแล้วยังบ่นอีก <laughs> บรรยากาศ รอบบ้านนะ ไหน อืม กินมะม่วง อันนู้นเพลเลยหรอเนาะ อันนี้เหรอต้นเพล
มีสามฤดู
อ่านี่แบบ
ยัง พี่ตินซ่อมเรายังเสร็จเลยว่าทำงานมาที่ ที่หกนั่นแหละ
วันนี้มันที่อะไร
วันนี้วันที่ห้าเอ้ยที่สี่
อ๋อนี่
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งโอ้หยุด
บ่ายโมง
เออบางไตรนะ เงียบ ใครใครก็เดาว่า
ว่าไม่หมดหมดติดนะ
อืม
เดี๋ยวจะทงแต่มันเอาเอาติด
อ้อย
ไม่ซ้ำ
ดอ
ไม่ไป
ดอ
ไอ้อะ
ตุ้ย
ดู
อะไร งอ
อะไร
พี่เองเอาอีก
เพื่อเรียนมาไหนนี่
เรียน มารีนี้
ฮะ
เรียนมารีนี้
วันจันทร์ดิ
อาจารย์นั่นแหละก็มาเรียน
เอออาทิตย์
ใครทำอ่ะ
ค่ะเออ
จากใครทำ
ฮะ đấy ra thơ ôi ya tôi đinh ôi
เนี่ย
nên khoa em rồi hả chậm
อย่าไปดันมันเอาแค่ควงมารัดรัด
ก็แค่ใคร
แล้วแค่ควงมาอ้อยเพราะมูลอ้อยโอ้ยควงเองเนี่ย
อ่ะก็
เดี๋ยวก็ระดอกระดึงอ่ะ
แค่นี้
อันนู้นอะไรกับไม่ใช้อ่ะ
ไปแค่ควงมัน
ให้ผมซื้อก่อน
เนาะข้างเทียนะ ล็อกมั้งรถนะ
ผมไปซื้อไหม
แกให้เสีย
เดือนเรา ไม่ต้องซื้อหรอกแป๊บหนึ่งแป๊บ แป๊บแต่อะไร
เว็บซักเสื้อผ้าน่ะนะ
ก็นั่นไงข้างหลัง
น้ำยาปรับผ้านุ่ม
เนี่ย
ข้างหลังมันจะหมดอะไรเลยนิดเดียว
หมดเฮ้ยนัวโนไทยเอง
ก็ซื้อมาอีกห่อหนึ่ง ยาปรับผ้านุ่มด้วย
น้ำยาปรับผ้านุ่มก็มาที่บ้านกันนะ โอ้เอามานี่
นอนจนห้องพังเลยนะ
บ๊ายบายวะนะ
เรือทองมาอดโอ้ยเมียนเองกินนู่น
ข้างในมีรถด้วยครับนี่
นู่นที่ใจเด้
ไว้จะซ่อมขี่ครับ ตัวแรงตัวแรง
มาตะบัดบอกว่าไม่ปาน
โอ้ ไปไหนดีวันนี้
ก็บังเลย
เนาะ
ยาวกว่าเดิม
หึ
ใช้สกรูยาวกัน
หวานวะ
อ่านะแต่เวลาเราเราลุงก็
บ้านดิ
เออตื่นมาก็เคี้ยวแต่หมากไง ยับนะ
โอ้ยคือถ้าตื่นมาเที่ยวแต่หมากได้กี่ ย่างโต ก็ทีนิดนะ
อะไร
เรียบร้อยอ่ะដាក់បាតទី
เครื่องปรุง เครื่องปรุงหมาก เราก็ยังไม่ได้ไปนะครับรอผมเหมือนเดิม ตัดผมไหมนี่ กระเสาะ สมุมเลย
កាត់អុយចេញទៅ
ลุยอยู่ไหม โทรถามช่างลุยดิ
เอาละมาแล้วคืนได้
ไม่มีเบอร์ ไม่มีเบอร์
ให้เชื่อหน้า
มันมาจุ่มยาวเลย
เฟสนะ
เออคือต้องแต่ได้ไหม แต่ฟ้องอาจารย์นะ
โอ้ก็เขาหากินหาอะไรเนาะ เห็นหากินตลอดได้หนูตลอดเลย
Ừ, hãy sẽ rồi à ổn đó cứ là không chạy mất vậy ở là tự mẹ đặt bạc tự sẽ anh nhưng mình rưng
เดี๋ยวตุ้ม
อืม
à cứ tận đòi rồi đúng lâu rồi cũng kia mẹ đòi quá bạc
ขึ้นเลย
ปะ
บะเด
ครุม
จับต้นใหญ่อ่ะเออ เอา
nó sẽ lên được quá
เอาไหน
jam tát nữa
เอาไหน
เรา เอา
ฮะ
เอาให้สุกอ่ะเอาสุกทั้งหมดเลย
อ๋อ
เออ
ไว้ตรงนี้เนอะ
ตู้
อ๋อ อันนี้แกแบบ
ลิงขึ้นต้นมะพร้าว โอ้ต้นมะละกอ ต้นมะพร้าวนะ อันนี้ยังไม่สุกเลย
อืมเดี๋ยวมันก็สุกแล้ว
อนาครอมคอมก็ได้หมดเลย
เออ
สุดอ่ะ
เฮ้ยเร็วเร็วหน่อยดิ
โอ้ โห เต็มต้นเลย
หมดเลยนะ
อ้าวอันนี้มันกินอะไร
สุกหมดแล้วนี่ แช่นี่แช่เจี๊ยเจี๊ย อร่อย
ขายก็ขายอันนี้ได้ไหมมันกำลังจะสุก
อ๋อ
เอาเฮ้ย
โอ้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 
โอ้ย
เออคือจังแล้ว
เนี่ย
บานไปเอาเนี่ย
เออ
เอาอุ่นตึเอาอ่ะเออจะตึจะ ใจตุเลย นี่ตุเลือกเละแม่ก็น้องโบเอง
ชิดามดูสันบอกมันจะได้
เออนุ่ยจะอาบโลใจก็ดักดันเหมือน